กาญจนบุรี ดินแดนที่สุขสันต์อาจินแดนอุดมด้วยทรัพย์สินพื้นแผ่นดินทองของชาติไทย ดินแดนสวยประหลาดธรรมชาติเลอล้ำถิ่นใด งามทำทาน้อยใหญ่เพลินใจเมื่อยามได้ชม
รองดรุณีสมบัติภิญโญ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี รองดรุณีสมบัติภิญโญ หรือที่พวกเราเรียกกันเป็นที่ติดปากว่า เจ๊ฝา เป็นผู้ที่มีความยิ้มแย้มแจ่มใสอันเป็นบุคลิกที่โดดเด่น เกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าอายุจะครบ หกสิบ ปีแล้วดูยังอ่อนกว่าวัยจริงมากนัก รองดรุณีเป็นคนเมืองกาญโดยกำเนิด อยู่ที่ตำบลบ้านเหนือใกล้ๆโรงเรียนนี้เอง ดังนั้นการศึกษาจึงเริ่มจากใกล้บ้านก่อน เรียนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนสิทธิศึกษา ส่วนมัธยมศึกษาตอนต้น เรียนที่โรงเรียนกาญจนบุรีสตรีกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี นับเป็นลูกกาญจนาโดยแท้ เหตุที่ตอนนั้นยังไม่มีมัธยมศึกษาตอนปลาย จึงต้องไปเรียนที่โรงเรียนวิสุทธรังสีจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยวิชาการศึกษามหาสารคาม พอเรียนจบได้รับการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูตรีที่โรงเรียนไซโยกมณีการวิทยา อำเภอไซโยก จังหวัดกาญจนบุรี เริ่มต้นชีวิตการเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ อีกไม่กี่ปีต่อมาได้ไปเรียนต่อระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงเปลี่ยนจากครูผู้สอนเป็นครูผู้ปฏิบัติงานแนะแนว และได้ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อจะได้อยู่ใกล้บ้าน ด้วยความที่เป็นผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความขยันขันแข็ง จึงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากนั้นได้ย้ายกลับมาอยู่ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ และดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี ความที่เป็นคนขยันตั้งใจทำงาน จึงได้รับเกียรติประวัติที่น่าชื่นชม อาทิ ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ดีเด่น จากหน่วยศึกษานิเทศกรมสามัญศึกษาเขตการศึกษา ห้า ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการครุสภาอำเภอไทรโยค เป็นผู้ปฏิบัติงานแนะแนว เป็นแบบอย่างของหน่วยศึกษานิเทศกรมสามัญศึกษา ครูผู้ร่วมนิเทศแบบกัลยาณมิตรของหน่วยศึกษานิเทศกรมสามัญศึกษา ครูผู้ปฏิบัติงานแนะแนว รองผู้อำนวยการดีเด่น สำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง รองผู้บริหารดีเด่นของสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย รองผู้บริหารดีเด่น ส่งเสริมมาตรฐานระบบต่อต้านยาเสพติด และรองผู้บริหารดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปด คงไม่เป็นที่แปลกใจนัก ที่เจ๊ฝาทำไมจึงได้รับรางวัลที่เป็นเครื่องยืนยันถึงคุณงามความดีมากมาย นั่นเพราะความที่เป็นคนขยันทำงาน ตั้งใจอย่างจริงจัง สามารถเป็นแบบอย่างแก่น้องๆได้อย่างดี ตลอดจนเป็นผู้ที่ยึดมั่นในคติที่ว่า พัฒนาคน พัฒนางาน ประสานสัมพันธ์ สร้างขวัญกำลังใจ เมื่อเกษียณราชการมาถึง คงได้ทำในสิ่งที่ต้องการ คือการท่องเที่ยวในโลกกว้าง และช่วยเหลือชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ยังมีอะไรที่ให้ช่วยอีกมากมาย ในฐานะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี